โอเคครับ มาต่อที่ข้อหกนะครับ ข้อหกเนี่ยเขาให้อสมการมา แล้วถามว่าเซตคำตอบของอสมการเนี่ย คือข้อไหน เขาให้ choice มาครับ เราก็ต้องมา เราก็ต้องหาเซตคำตอบของอสมการนี้ให้ได้ก่อน เสร็จปั๊บเราก็เช็ค choice ครับว่ามันอยู่ในช่วงไหน โอเคนะ อ่ะ ก่อน ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่น้องจะทำข้อนี้ได้เนี่ย น้องต้องมาดูโจทย์นะครับ ดูนะ ดูดีนะ โจทย์เนี่ย พี่ขอเขียนแยกมาตรงนี้นะครับ จะได้ดูง่ายๆ สี่กำลัง x บวกกับ หกสิบเก้า ส่วนกับ หนึ่งบวก สองกำลัง x บวกสอง น้อยกว่าเท่ากับห้า อ่ะ พอเราเห็นโจทย์เนี่ย พอถึงตรงเนี้ยน้องหลายๆคนก็จะกลัวครับว่า เอ๊ะ ไอ้ตรงเนี้ย มัน มัน ถ้าเกิดมันย้ายขึ้นไปเนี่ย มันต้องกลับเครื่องหมายหรือเปล่า หรือว่าเป็นเครื่องหมายเดิม นะ เพราะฉะนั้น กรณีที่มันไม่ต้องกลับเครื่องหมายอ่ะ ก็คือว่าตัวส่วนตรงเนี้ย มันมากกว่าศูนย์ครับ คือมันมีค่าเป็นบวกเนี่ย เราก็ เราก็ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย แต่ในกรณีที่ตัวส่วนตรงเนี้ยมีค่าเป็นลบเนี่ย เราต้องกลับเครื่องหมายตรงนี้ด้วยครับ โอเคนะ โอเค แล้วเรามาพิจารณาข้อนี้ครับว่าตัวส่วนตรงเนี้ย มันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ นะครับ อ่ะ พี่ขอลองแทนให้ x ตรงเนี้ยนะครับ เป็นบวกก่อน ให้ x มีค่าเป็นบวก x มีค่าเป็นบวก x x เป็นหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะ พี่ขอลองแทน x เป็นหนึ่งนะ แล้วน้องพิจารณาแค่ตัวส่วนนะครับ ว่ามัน มีค่ามากกว่าศูนย์ไหม ถ้ามีค่ามากกว่าศูนย์เราก็สามารถคูณไขว้เข้าไปได้เลย โอเคนะ อ่ะ มันก็จะได้เป็นหนึ่งบวกกับ สองกำลังหนึ่งบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งบวกสองกำลังสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า อ่ะ อ่ะ เก้าตรงเนี้ยครับ มันมีค่าเป็นบวกใช่ไหม แสดงว่าเราสามารถคูณไขว้ได้เลย อ่ะ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดพี่ให้ x เนี่ยมีค่าเป็นลบ พี่ให้ x มีค่าเป็นลบหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะ พี่ให้ x เป็นมีค่าเป็นลบหนึ่งนะ เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ อ่ะ ไม่ไม่เอาดีกว่า ขออภัยครับ พี่ให้ x มีค่าเป็นลบสามดีกว่า อ่ะ พี่ให้ x เป็นมีค่าเป็นลบสามนะครับ เราลองแทนค่าดูเลย ดูแค่ตัวส่วนนะครับ มันก็จะได้เป็นหนึ่งบวกกับสองกำลังลบสามบวกสอง เราก็ได้อะไรครับ หนึ่งบวกกับสองกำลังลบหนึ่งถูกไหมครับ อ่ะ สองกำลังลบหนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนสองกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันก็มีค่าเป็นบวกอยู่ เมื่อมันมีค่าเป็นบวกเนี่ย เราก็สามารถที่จะคูณไขว้เข้าไปตรงนี้ได้ โอเคนะ เราจึงได้ข้อสรุปว่าไม่ว่า x เนี่ยจะมีค่าเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ เราสามารถที่จะคูณไขว้ได้ครับ โอเคนะครับ อ่ะ พอเรารู้แล้วว่า x ไอ้ตรงเนี้ย มันสามารถที่จะคูณไขว้ได้ เราก็ คูณไขว้เลยครับ อ่ะ พี่ขอลบแล้วเขียนใหม่นะครับ ปึ๊บ อืม ดูนะครับ อ่าขอเขียนโจทย์ก่อน สี่กำลัง x บวกกับ หกสิบเก้า ส่วนกับ หนึ่ง บวก สองกำลัง x บวก สอง น้อยกว่าเท่ากับ ห้า เราเอาตัวส่วนตรงนี้คูณไขว้เข้าไปเลยนะครับ ตัวส่วนตรงนี้คือคูณไขว้นะครับ เราก็จะได้เป็น สี่กำลัง x บวกกับ หกสิบเก้า น้อยกว่าเท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่ง บวก สองกำลัง x บวก สอง นะครับ อืม พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราลองสังเกตนะครับว่า สี่กำลัง x กับ สองกำลัง x เนี่ย มันสามารถจัดรูปให้มันเหมือนกันได้นะครับ ใครที่ทำโจทย์เรื่อง log expo บ่อยๆเนี่ย เราจะรู้ว่าเราต้องกำหนดตัวแปรครับ นะ เราต้องกำหนดตัวแปรครับ อ่า โอเค สี่กำลัง x เนี่ย พี่ขอกระจายกลายเป็น สองคูณสอง ทั้งหมดกำลัง x ได้ไหมครับ ได้นะ เพราะว่า สองคูณสองมันได้ สี่ เนาะ สี่กำลัง x มันก็เท่ากับ สี่กำลัง x เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวกกับ หกสิบเก้า น้อยกว่าเท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่ง บวก สองกำลัง x คูณกับ สองกำลังสอง ถูกไหมครับ อันนี้น้องไม่งงนะ ถ้าบวกกันมันคือคูณกันอยู่ แต่ว่าฐานต้องเหมือนกันนะครับ โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย พี่ขอกระจาย x ตัวเนี้ยเข้าไปได้ไหมครับ มันสามารถกระจายได้นะครับ ตามสมบัติ โอเค เราก็จะได้เป็น สองกำลัง x คูณกับ สองกำลัง x บวกกับ หกสิบเก้า น้อยกว่าเท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่ง บวก สองกำลัง x คูณกับ สองกำลังสองได้อะไรครับ ได้ สี่ เนาะ โอเค อ่ะ พอถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย น้องหลายๆคนก็เริ่มเห็นเหมือนพี่ละ ก็คือว่า สองกำลัง x เนี่ย สองกำลัง x เนี่ย พี่ขอสมมุติตัวแปรให้เป็นตัว a ครับ เพื่อให้มันคิดง่ายๆเนาะ อ่ะ พี่ขอสมมุติตัวแปรให้เป็น a นะ เราก็ลองเราก็แทนเข้าไปในสมการเลยครับ อ่ะ a คูณกับ a บวกกับ หกสิบเก้า น้อยกว่าเท่ากับ ห้า คูณกับ หนึ่ง บวก สี่ a เนาะ โอเค a คูณ a เนี่ย มันคือ a กำลังสองถูกไหมฮะ อ่ะ แล้วก็บวกกับ หกสิบเก้า เนาะ น้อยกว่าเท่ากับ ห้า กระจายเข้าไปเลยนะครับ ห้า บวกกับ ยี่สิบ a โอเค โอเคนะ โอเค เราก็ย้าย ยี่สิบ a เนี่ย กับ ห้า เนี่ย ไป ไปไว้ข้างเดียวกันครับ คือข้างซ้ายนะ เราย้ายไปข้างเดียวกัน เราก็จะได้เป็นอะไรครับ a กำลังสองลบ ยี่สิบ a บวกกับ ห้า ย้ายเป็นลบนะครับ หกสิบสี่ น้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์ โอเคนะ อ่า เราเห็นอย่างนี้ คุ้นๆไหมครับ ตอนมสอง อ่า เราแยกตัวประกอบเลยครับ เราก็จะได้เป็นวงเล็บแรกคือ a วงเล็บที่สองคือ a คูณกันได้หกสิบสี่บวกกันได้ยี่สิบมีอะไรบ้างครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองเขียนนะหกสิบสี่คือแปดคูณแปดใช่ไหมแปดคูณแปด แปดคือสี่คูณสองเนาะแปดคือสี่คูณสองอ่ะเราลองหาครับอ่ะพี่เห็นละ พี่เห็นละก็คือ สี่เนี่ยคูณกับสี่คือสิบหกใช่ไหมสิบหก สองกับสองคือสี่ใช่ไหมครับ สิบหกบวกสี่เนี่ยได้ยี่สิบ สิบหกคูณสี่ก็ได้หกสิบสี่นะครับแสดงว่าวงเล็บแรกเนี่ยอ่ะพี่ให้เป็นสิบหกก็ได้ วงเล็บที่สองเป็นสี่แล้วข้างหน้าสิบหกกับสี่เนี่ยจะเป็นบวกหรือลบดีครับอ่ะ มันต้องเป็นลบทั้งคู่นะเพราะว่าลบสิบหกคูณลบสี่เนี่ยมันได้หกสิบสี่ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดลบสิบหกบวกกับลบสี่เนี่ยมันได้ลบยี่สิบถูกไหมฮะอ่ะโอเคเพราะนั้นเราลองมาเขียนเส้นจำนวนเลยครับอ่ะพี่ขอลบตรงนี้ก่อนนะ อืม โอเคอ่ะเราลองมาเขียนเส้นจำนวนเลยนะครับ ปึ๊บ ย้ำนะครับว่าเส้นจำนวนอันนี้เป็นของ A นะครับอ่ะ ตัวที่อยู่ในเส้นจำนวนมีอะไรบ้างครับมีสี่เนาะแล้วก็มีสิบหกนะครับอันนี้เป็นบวกลบบวก เขาบอกว่าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับแสดงว่าต้องเอาช่วง ลบนะครับอ่าแล้วต้องเป็นทึบด้วยเพราะว่ามันเป็นน้อยกว่าเท่ากับเราเอาช่วงนั้นด้วยนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเค เพราะนั้นเราได้แล้วครับว่าช่วงคำตอบของ A เนี่ยคือเท่านี้ แต่ว่าน้องดูดีๆนะครับ เราให้ A เป็นอะไรเราให้ A คือสองกำลัง x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เรา ลองเขียนก่อนครับอ่ะ A เนี่ย มันอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมปึ๊บปึ๊บสิบหกน้อยกว่าสิบหกแล้วก็มากกว่าสี่นะครับ อืม A มันอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้น A เนี่ยมันเท่ากับสองกำลัง x ใช่ไหมครับพี่ก็ลองพี่ก็แทน A คือสองกำลัง x เข้าไปเลย มันก็จะได้เป็นสองกำลัง x น้อยกว่าสิบหกนะครับแล้วก็มากกว่าเท่ากับสี่ปุ๊บอย่างนี้ แล้วน้องสังเกตดีนะครับว่าสี่เนี่ย เราให้แทนเป็นสองกำลังสองได้ไหม ได้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสองกำลัง x เหมือนเดิมเนาะ แล้วสิบหกเนี่ย เราให้เป็นสองกำลังสี่ได้ไหมครับ อ่าได้นะ อ่าแล้วแล้วพอถึงตรงนี้น้องคิดตามพี่นะครับ อ่าน้องดูนะตัวฐานเนี่ยเห็นไหมมันเท่ากันอยู่แล้วก็มีค่าเป็นบวกด้วย แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มครับ เมื่อเป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย เราสามารถตัดฐานไปได้เลยแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องกลับเครื่องหมายด้วยเราก็จะได้เป็นว่าอะไรครับสอง น้อยกว่าเท่ากับ x อ่า x ตรงนี้น้อยน้อยกว่าเท่ากับสี่นะครับ โอเค อ่าพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือเซตคำตอบของอสมการจากโจทย์ครับ x อยู่ในช่วงระหว่างปิดสองถึงปิดสี่ครับอ่า โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเสร็จปั๊บเขาถามว่า เซตคำตอบของอสมการเนี่ยครับซึ่งก็คือสองกับสี่ที่เราคิดมาเมื่อกี้เนี่ย เป็นสับเซตของข้อไหนอ่ะน้องจำดีๆนะเซตคำตอบคือสองกับสี่นะเดี๋ยวพี่จะเช็คเช็คเช็คคำตอบจาก choice ละปุ๊บพี่ขอลบนะครับน้องจำนะมันคือสองกับสี่นะครับ อ่ะลบปุ๊บอ่ะเซตคำตอบคืออะไรครับ x คือ ปิดสองกับปิดสี่เนาะ เวลาเราเขียนเส้นจำนวนเนี่ย มันก็จะเขียนได้ประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บสองสี่ปึ๊บอย่างนี้นะ ปิดสองปิดสี่ อันนี้คือคำตอบของเรานะครับ แล้วก็ถามว่าตรงเนี้ยมันอยู่ในช่วงไหน อ่ะน้องก็ลองเล็งเลยครับ เล็งปึ๊บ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 หรือว่าน้องจะเช็ค choice ก็ได้ครับ พี่ขอเริ่มเช็ค choice ตั้งแต่ข้อแรกเลย นะ ข้อแรกเลย อ่ะเช็ค choice ตั้งแต่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยลองดูนะ ถ้าเราจะเขียนเส้นจำนวนเนี่ย เราจะเขียนให้เป็นอย่างนี้ครับ นี้คือสอง อันนี้คือสี่นะครับ ตรงนี้เป็นทึบเพราะว่าเป็นช่วงปิด อันนี้ก็เป็นทึบด้วยเพราะเป็นเป็นช่วงปิด แล้วมันถึงเท่าไหร่ครับ ถึง infinity เลยแสดงว่ามันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ นะครับ อืม อันนี้คือช่วงคำตอบของข้อที่หนึ่งครับ ซึ่ง มันไม่ได้เป็น อันนี้มันไม่ได้เป็น subset ของอันนี้ถูกไหม อันนี้มันโหว่ไปมันหายไป แสดงว่าข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ครับ ข้อหนึ่งผิด อ่า ปุ๊บเราก็ขอลบ พี่ขอลบอันนี้ก่อนนะ จะได้เช็ค choice ข้อต่อไปนะครับ อ่ะ เรามาดูที่ข้อสองฮะข้อสองเนี่ย ข้อสองนะ ข้อสองเนี่ย เราจะเขียนเส้นจำนวนได้เป็นยังไงครับ อืม ปึ๊บ ตัวที่อยู่ในเส้นจำนวนก็คือสามนะครับ อืม ปิดสามแสดงว่าตรงนี้เป็นทึบ แล้วมันไปถึงไหนครับ มันไปถึงลบ infinity นะครับ แสดงว่าต้องเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ อ่ะ ซึ่งปิดสามเนี่ย มันอยู่ในช่วง เอยขอขออภัยครับ ปิดสองปิดสี่เนี่ย มันอยู่ในช่วง สามถึงถึงลบ infinity ไหม อ่า น้องลองว่านะสองมันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนสี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วช่วงคือตรงนี้ใช่ไหมครับ สรุปได้ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็น subset ของอันนี้อยู่ดีครับ มันยังเหลือช่องโหว่ตรงนี้อยู่นะครับ โอเค แสดงว่าข้อสองเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ข้อสองก็ผิด นะครับ อ่า พี่ขอลบก่อนนะ เรามาเช็คข้อสามกันต่อเลยนะครับ ข้อสามเนี่ย อ่า ข้อสามเราดูดีนะ ข้อสามเนี่ย เส้นจำนวนของมันคืออะไรครับ ก็คือ อ่าสามกับสิบหกตรงนี้นะครับ โอเค สามกับสิบหกเป็นช่วงปิดนะครับ ดูจาก choice ปึ๊บ ปึ๊บ ช่วงนี้ อ่ะ อ่ะน้องไม่ดูดีนะ สองกับสี่เนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับสองมันมากมันน้อยกว่าสามใช่ไหมสองก็อยู่ตรงนี้สี่มัน สี่มันมากกว่าสามสี่ก็อยู่ตรงนี้ปึ๊บ ช่วงของมันก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ ให้ตรงกับเจอให้ตรงกับคำตอบที่เราคิดได้ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้เป็น subset ของอันนี้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังเหลือโหว่อยู่ช่องนี้อยู่ครับ แสดงว่าข้อสามเนี่ยก็ผิดไม่ใช่นะครับ ข้อสามก็ไม่ใช่ โอเค พี่ขอลบครับ ปึ๊บ อ่ะ เรามาเช็ค choice ข้อต่อไปเลยครับ อ่ะ ข้อต่อไปคือข้อสี่นะ ข้อสี่ ข้อสี่เนี่ย ช่วงต่อของมันคืออะไรบ้างครับ คือ สองกับหกถูกไหม อ่ะ แล้วเขาบอกว่าอะไร เป็นช่วงเปิดก็คือต้องเป็นโป่งนะ ช่วงเปิด ช่วงของมันก็คือตรงนี้ปุ๊บนะครับ อ่า แล้วเราลองแทนดูครับ เราลองแทนตรงนี้ดู ว่ามันใช่ไหม สองคือตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ สองเหมือนกันนะ อันนี้สี่ก็คือมามาช่วงนี้ก็แหละปุ๊บ แต่อันเนี้ยมันเป็นปิดนะครับ เป็นปิดหมด อันนี้มันเป็นเปิดอยู่ แสดงว่าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นสับเซตของอันนี้ ถูกไหมฮะ อ่า มันไม่ได้เป็นสับเซตกัน แสดงว่าข้อสี่เนี่ยก็ผิดครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อห้าครับ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเช็คข้อห้าให้ดูนะครับ ว่ามันถูกจริงไหมนะครับ อ่ะ เรามาลองดูข้อห้ากัน ข้อห้าเนี่ย ช่วงคำตอบมันคืออะไรครับ หนึ่ง หนึ่งถึงห้าใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นช่วงเปิดนะ ช่วงเปิดคือโป่งนะครับ อ่า มันเป็นช่วงเปิดอยู่ สองถึงสี่คืออะไรครับ สองมากกว่าหนึ่งนะ อ่า พี่ขอเปลี่ยนสีนะครับ อืม สองคือตรงนี้ สี่มันน้อยกว่าห้านะ สี่ก็ประมาณช่วงนี้ ปึ๊บ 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 อ่า เราก็สังเกตว่า ปิดสองปิดสี่เนี่ย ที่เป็นคำตอบของเราเนี่ย มันเป็นสับเซตของอันนี้ ถูกไหมฮะ อ่า เพราะฉะนั้น ข้อห้าเนี่ย เป็นข้อที่ถูกต้องครับ ข้อห้าเป็นข้อที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อห้าครับ